ขอบคุณ fan art จากน้องแอร์ทีเหมือนเดิมนะจ๊ะ รอบนี้ได้มาสองรูปเลย คลิปที่แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน มันเสีย แต่ขอบคุณมากๆเลยจ้า แฟนท่าน่ารักมากๆเลย เราหาไม้กันยังไงเอ่ย เอามือชกเลยเหรอ
ไม่ชอบ
พูดแบบนี้
เอ้ย เล่นเล่นแมคคาวเยอะเหมือนกันนะเราก็ค่าค่าเล่นเยอะแมคคาวเยอะเหมือนกันถูกไรอ่ะเราต้องช่วยกันดีเราอยู่ในป่าเมซอนนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้แล้วโครงนี่มันจะเสร็จเมื่อไหร่วะ
จะเข้าป่า เราจะเข้าป่า
มันกลางคืนด้วยเข้าป่าทำไมนี่
เพื่อเจออะไรพี่อยาก อยากสำรวจ ให้มันหลง จะหลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบ้านอีกรอบ
มะพร้าวอยู่ไหนเนี่ย
เขาไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยเขาไปแล้วว่ะเขาจะไม่กลับมาแล้วดูทรงแล้ว
กลับกลับกลับมาเจอ เมื่อหาทางกลับเจอ
ตีมันมันจะกลายเป็นเออมะพร้าวที่เป็นข้างในอะที่มันเก็บได้เข้าตัวได้
พี่ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้อยู่ใกล้พี่ ไอ้เหี้ยหมูควย กูก็ตกใจ
ตกใจ
อีสัตว์
ตกใจ
แล้วหนึ่งนะทุบ
เฮ้ยเจอมะพร้าวแล้ว
ทุบยังไงทุบกระหินเนาะ วาง
พี่ต้องมีขวานนะพี่มีขวานเปล่า
อ่ะมีขวานแล้วก็กด
ได้ปะ ไหนคนบอกหาไม้ช่วยกูวะ
อ่าเนี่ย destroy destroy ดีหน้าเหี้ย กดสิโว้ย <laughs> กดไม่ติด
เดี๋ยวเย็นดิเราเราโหดร้ายอ่ะ
ได้โคโคนัทแล้ว
วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน
เย้ได้แล้ว เราเอาขวานทุบไอหมูมานี่
กูเจอมะพร้าวแล้วเพื่อน
พยายามจะ
อ่ะ
เมฆเพื่อน
เดลิเวอรี่มะพร้าวให้แต่หาทางกลับบ้านไม่ได้
เมฆเพื่อน
มะพร้าวนี่แม่งหายากจริง
โอ๊ย กูโดนตัวอะไรกัด
มีดินอีกปะ
ว่าไงเพื่อน
กูโดนอะไรกัด
มีดินอีกปะ
ไม่มีนะ
อะไรกัดกู
อ้าวแล้วเราจะใส่อยู่
เฮียอะไร ใครอะใคร อะไร กูโดนงูกัดเหรอ เอาไอ้สัตว์กูโดนงูกัด
จะกลับมาได้ไหมเนี่ย แก แกไม่น่ามาถึงอะดูจากทรงละ
เออ ได้ยินเสียง
ใครจะ
เสือ
ใครจะตายก่อน
เสือจากกลัว
เริ่ม
มันกัดพี่ เสือ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ตายแน
ทำไมเขา
ครับ
ทำไมเขาคนนี้มัน
่
<laughs> ไปไหนมาไหนเจอเสือวะ
ไอ้เหี้ย
เมงก็มาปิดดิ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจุดไฟยัง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราจะเพิ่ง
ข่าเป๋เลยกู
ปั่นไฟเลยปั่นไฟเลย
อืมพี่หลอนละ
น่าจะไม่น่าไม่น่ารอดแล้วเมื่อกี้โดนงูกัดด้วย
กูจะ จะตายแน่นอนนะเพื่อน
มันเครียดไงมันมันเครียดมันต้องอยู่ใกล้ๆไฟมันต้องมีอะไรเงี้ยต้องกินน้ำต้องกินข้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวละครเครียดมันก็จะหลอน
อ่า ไม่น่ารอดแล้วกูมาถึงจุดที่ทุกคน ทุกคน เออ กูเจอแล้วแต่กูตาย
หลอนเล่นยา เจอจริงเหรอ
เนี่ยข้างบ้านเลยเนี่ย
หลอนหรือเปล่า
พี่อาร์ตเขา save ปะเนี่ย
save
เออไม่ได้เสียไปเนี่ย
ไม่น่าได้ save นะ
ได้นอนเตียงเปล่า เตียงจริงกันแต่ว่านอนเตียงดีกว่า
พี่อาร์ตผมสลบคาตีนพี่อ่ะ
อ้าว
พี่อาร์ตปลุกไอ้ไอ้เวฟหน่อย
แต่ว่าหนูนะไปปลุกอะไรตัวอีไป
ใช่ครับ
ปลุกโดยการหยิบของจากตัว จิกหัวขึ้นมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปตายก่อนดีกว่า
ห้ามสลบ เออ
ผมไม่รู้
ไม่ได้ยินนะ
กูทำที่อาบน้ำก่อนละ ต้องคุยกับแฟนเขาคุยกับแฟนเขา
โอ้ยเฮียเสือ
ได้ยินเสียงวิ่งกูว่า
เอ้ย
ไอ้สัสโอ้ย
ตกใจ ผมตกใจพี่เนี่ยผมรู้ใจปะเนี่ย
เฮีย
ขอเล่นเกมแป๊บนึง
น้องคือด้วยพี่โดนเสือไล่ไอ้เหี้ยอยู่
อย่ามานะ
พี่อยู่ไหน
ใกล้บ้านกูเลยอยู่ใกล้
พี่อยู่ไหน
ถังไอ้ถังถังถังเสียถังเขียว
เอา นึกว่าจะรับบอ
กูจะตาย
ไอ้ยิงไอ้ยิงไปดูดิ
ตายตายตายเมง
ฮัลโหล
เมง
ผมนอนอยู่อะ
ตาย
กูตักน้ำอยู่เพื่อน
เอ้ยเอาไอ้ดีนอนนอนตายจริงปะเนี่ย
จริง
พร้อม
เฮ้ย
ไอ้ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้านอยู่
ไอ้
เอาเสือมากัดกูเดี๋ยวเดี๋ยว
เสืออยู่ใกล้บ้านใกล้บ้าน
พี่มาเก็บของนะพี่เกิดใกล้ๆอยู่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย
กูอยู่นี่กูอยู่นี่เอาป่ะ
เหี้ยเป็นนี่อะไรกับเสือเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ไม่มะพร้าวเต็มเลยทีนี้ไม่เจอมะพร้าว
ครับไงวะไอ้เฮีย ครับขวานไม่ได้ มันต้องไปมี
ไหนเอามึง
ต้องมีโต๊ะคราฟเหรอหรือยังไง
ไม่ไม่ต้องง่ายพี่กดแล้วก็นี่ไงประดิษฐ์อะประดิษฐ์อะ กดแท็บแล้วมันมีทางขวาเห็นไหม
กดแท็บทางขวาอ่ะกดตรงปุ่มคราฟแล้วไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ก็คือพี่ต้องอ๋อต้องหยิบของเข้าไปใส่ด้วยกันเนาะ
เอาของมาใส่ใช่
แล้ว ไงต่อ
พี่มันมีสมุดไงพี่ดูสมุดว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะพี่ครับอะไรอะ
นี่พยายามจะ
กด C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 
เนี่ยเนี่ยซีไอ้ซ่า <laughs> นี่พยายามจะกดแล้วมันเด้งออก
C
เข้ากองไฟ
ไม่ขึ้นอะไรเลยอันนี้เหรอกดครับ แล้วกูได้เฮียอะไรมาเนี่ย
ไหนอะ
กูได้เฮียอะไรกูถืออะไรอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ถืออะไรเลย
อะไรเนี่ย
นะไม่เป็นไรอะ
อะไรอะ ตัวกูทำอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยนักขโมยกะลามะพร้าว
อุ๊
ช่วงนี้กะลามะพร้าวหาไปพักเลย
อุ้ยเฮียกูนึกว่าเพื่อน <laughs> ทุกคนตัวอะไรมันมาไม่รู้
ไม่มีอะไรพี่หลอนพวกผมไม่เห็น
อ๋อเหรอ
ใช่พี่พี่ต้องกินข้าวแล้ว
ตัวพี่เจ็บนะ
ใช่ก็พี่หลอนตายไปแล้ว
ไอ้เฮียกู
มันจะบอกสาเหตุการตายพี่อยู่อะ พี่เก็บตรงนี้
ไหน
E กด E กด E อยู่นี่นี่ที่วางไม้ยาวกิ่งไม้ยาวอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมชื่อฟีคิว
กูไม่รู้ว่าใคร
อันนั้นยี่คิงไงผมอยู่นี่
ไหนไหนยาวอันนี้เหรอ
อันนี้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 กด E
อันไหนวะไม่เห็น
อันนี้ที่ว่างๆไงกด E
อ๋อเนี่ยเหรอ อ่ะ E ไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยพอเดินออกมาแล้ว
in use
อ่ะเดี๋ยว
หลอนเลยอ่ะ
ไม่ขึ้น
พี่วาง
เออได้แหละเชือก แล้วมึงเป็นเฮียอะไรให้กูครับของกูก็ครบ
จะ
เป็นเฮียอะไรของกูก็ครบว่ะมึงเป็นเฮียอะไรให้กูครับอ่ะ
โอ้ย เก็ตแบ็คเหี้ยอะไรวะ
กูเจอแหล่งที่เสืออยู่สามตัวพ่อมึง
อ๋อ
มันเห็นหน้าพี่แล้วกูตาย
สุดเกิน
หลอนหรือเปล่าเราหลอนปะเนี่ยมันจะไม่มีเสือก็ได้นะ เนเวอร์เก็ตแบ็คพ่อมึงไงเฮียมึงมาปะเนี่ย
หลอนหลอนอะไรว่าเพื่อนตายแล้วน่ะ
<laughs> เกิดใหม่แล้วเนี่ย
โห เย็ดเข้กูได้หอบหอก
เกิดที่ไหน ที่ใครมีมีดบ้างหั่นเนื้อหั่นเนื้อเอาไปแดกเอาไปแดก
เออว่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกูจะปิงผิดเกม
หามีดดิคิงเพื่อน
ทุกคนมันกำลังจะมาหาฉัน
เอาดีๆ
อย่าอีเหี้ยกูเดินไม่ได้อยู่
เดี๋ยวเหมือนตัวเป็นคนหรือว่ามันขี้หลอน
<laughs> อยู่ออกไป ตาย
มีสันไหม
บายบายทุกคน
จะกินนก
พี่จะกินนกให้ได้แล้วมันบินจุกมันไม่หยุดเลย
เขาคนนั้นจะกินนกอย่างเดียว
พี่ต้องไปโดนก่อนอันดับแรก
เขาตัดหัวด้วย
อืม
น่ากลัว
ก็เมื่อกี้อุตส่าห์ปรับหัว อีสัตว์วืด
อยากสู
<laughs> ขวย
ง
ขวานเออขวานกูอยู่สูง
แค่ไหนก็ไป
ขวานกู
เธอ
อีนกเฮีย
เดี๋ยวพี่เขา
เอาขวานกูไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีคำว่า ก่อนจะตายของตกตัวหาย
ผลไม้ไม่ช่วยอะไรกูเลย อ๋ออีฉันกำลังจะตายโอ้ยอีฉันกำลังจะตาย
พยายามเข้าครับ หน่วยสำรวจเราแตกว่ะ
เออตาย
หน่วยสำรวจไม่
กูตายสองรอบเลย
มาสองรอบเลยเนี่ยสำรวจ
หน่วยสำรวจตายอ่ะ
ไม่เป็นไรฝ่ายสำรวจเกิดใหม่ได้เติมไว
เอ้ยมีคนขโมยว่ะ
ขโมยเหี้ยอะไรไปทำให้ตากแห้ง
อ้าว
ทำเพื่อเนื้อไอ้สัตว์
ช่วยด้วย
เดี๋ยวไอ้ที่ลงก่อน
ฝ่ายสำรวจฝ่ายสำรวจเกิดใหม่ที่บ้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เกิดที่ที่พี่เกิดที่พี่เจอใหม่
ไปนอนเปแล้วไงมันเลย save
อ๋อเออ
อี
อ้าว
กลับบ้านหน่อยจ้า
ที่หาทิศทางเลยในมีแผนที่อยู่นี่
แดกหอยทากวนไปกู
หน่วยสำรวจได้แฟนอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
อนาถว่าไม่มีอะไรจะกินต้องมากินหอยทาก
มีมีอะไรให้กิน
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นเกมปกติ
มีนกตายอยู่แถวนี้ ร้อนแล้วกู
รอจะเลย
นกเงือก
อ๋อ
แต่กูไม่มีคบเพลิง
ไอเวฟที่ตากแห้งได้ยังอ่ะ
จริง
โอ้ยไอ้สัตว์
ไม่ตกใจหมด
อะไรกัดกู เอ้า กูเป็นอะไร
จริงอยู่ไหนวะ
เอ้าอีเหี้ย
ไม่เพื่อน
ชนแล้วหนี
หลังภูเขามีน้ำว่ะ
สัตว์กูตายอีกแล้ว
ขอตรงไหนอะ สะอาด
ระหว่าง S กับ E
สะอาดเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอเสือเหี้ยนี่แม่มึงตาย
ตรงนี้เป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้เป็นกลุ่ม มันห่างบ้านเราไม่ไกลนี่
จะบ้าตาย
จริงพี่อาร์ต
อยู่ๆเสือมันก็มาตะปบตาย โอ้แล้วมีดหล่นแน่เลย แล้ว โอ้โหกูเป็นหลุมนรกสัสๆพี่เกิดมาแล้วเสือยืนอยู่ตรงที่พี่เกิดไอ้เหี้ย
อ๋อตายว่ะ พี่อาร์ตตายแล้วว่ะ เข้าใจครับ
เดินไปดูแป๊บ
กลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเสือตัวใหม่ <laughs> กูเพิ่งเกิด กูเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดนเสือล่าว่ะเพื่อน
โหเดดคู่
ให้เขาให้เขาได้กลับบ้านไง
แล้วตรงที่พี่เกิดก็คือเสือแม่งสปอนแล้วมัน <laughs> กูทำอะไรได้
ไม่เป็นไรทำใจครับ
ไม่อยากไปหาพี่เขาอ่ะ
กลัวกำปั้นสู้สุดยอด
กระดูก
มึงพอ
จริงเพื่อน
เสือสปอนพอมึงอย่าเอางูมาสปอน
ถ้าของมันกินได้นะ
น้ำสะอาด
มึงโยนสมอสติ๊กให้กูสักอัน
ติดปรสิตแล้วไอ้เหี้ย
ได้โปรด
ไม่ตอนนี้ต้นกล้วยเยอะ นี่ไงเปนี่ไงเป
เอ้ย เอ้ย เอ้ยทุกคน
เจอเหรอเอ้ยพี่อาร์ตว่ะ
แล้วก็ตามพี่อาร์ตกลับบ้านว่ะ
เราเราสำรวจของก่อน
เอ้ย
เอ้ยฮ่าฮ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กด save ที่เปกด save ที่เป มานี่มาติดอยู่กับพี่
เฮ้ยเฮ้ยต้องกลับดิเราต้องกลับดิของอยู่นั่นเยอะ
อ่ะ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 
เออเดี๋ยวผม
แล้วธนูกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ
อ้าว เอาเป็นอ๋อ
คิงเพื่อนมึงล้มไหมอ่ะ
โอ้ของแตก เดี๋ยวเดี๋ยว
คิงนายก็ล้มเหรอเพื่อน
อ่ะ
พี่จะปลุกน้องคิงยังไงวะทำไมกูปลุก
มาดิสัตว์
พี่กดปลุกไม่ได้อะแป๊บนึงนะ
ผมผมหลับผมหลับ
ผมตาย
ตายเหมือนกันว่ะ
อ้าว
อ้าว
อีก
กว่าจะ
อีกหาทางกลับมาเพื่อน
เออหากลับมา ไม่มึงก็สำรวจได้สุดไปเลย
ไปพี่นัทตามผมมาไอยพี่อัด
พี่อาร์ต
<coughs>
เออเป็นชั่วโมงไม่เคยเรียกถูกเลยไอ้เหี้ย
เราเรากลับบ้าน
เดี๋ยวไปเลยพี่
เรากลับบ้านกันเถอะ
พี่เก็บ
เย้
พี่เก็บ
ถ้ามึงพร้อมพี่อาร์ตถ้ามึงตายเออมึงเอาตอนนั้นเลยแล้วเอากลับมาให้ได้
วิธีการทำยาทำไงวะ
พี่กำลังไปพี่พี่วิ่งวางไม่ได้เฮ้ย
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งพี่อัดเดินเดินเอาก็ได้
จริงไอ้สัตว์เอ้ยอย่าตายนะเว้ยไอ้สัตว์ภารกิจของมึง แล้วถ้าพี่อาร์ตหายไปอีกเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกแล้วยาวเลยนะไอ้สัตว์
ใช่คือตอนนี้แม่งแบบ stamina ลดเรื่อยๆแล้วตัวพี่แม่งหลอนขึ้นเรื่อยๆเลย
ผมนี่แดง
เฮ้ยเดินเดินเอาพี่อาร์ตกลับมาเอาพี่อาร์ตกลับมา
ทำไมฉันเดินทางมาไกลแท้วะ
เห็นชื่อมึงเลย
เราเองไปทำไมต้นกล้วยมันเต็มเลยวะเนี่ย
มึงปลูกต้นที่มันแบบดีๆเดี๋ยวไม่ได้หรอไอ้เหี้ยปลูกต้นกล้วยไอ้สัตว์แม่งหาโคตรง่าย
อีน้ำเขียว ถึงแล้ วถึงแล้ว
แต่ต้นกล้วยอันนี้มันไม่ออกผลว่ะที่เราปลูก
โอ้ยบิดกู
เอ๊ะมันถึงบ้านแล้วเหรอ
ถ้าถึงละ
เย็ดเค
ต้อนรับหน่อย
เย็ดเคคิงไม่ของ
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรกัน
ยากับน้องก่อน
โอ้โหกูหลอนตาย
เฮ้ยเดี๋ยวยายังไม่เสีย
โอ้
พี่แม่งหลอนตายมันวิ่งมาตี
ไอ้คิงกลับไปไป พี่เอาใหม่
พี่
ถ้าคุณหลอนเอาคนไม่หลอนไปได้ไหม
ไอ้เหี้ยตายหน้าบ้าน
ทำไมเหี้ยเชียว
ยังไม่ได้เซฟ
เฮ้ยแต่พี่เขาสลบพี่เขาสลบพี่เขาสลบ
แม่งกำลังจะเดินเข้าไป
เฮ้ยสลบสลบสลบปลุกดิ
เฮ้ยเฮ้ยปลุกไงวะ เดี๋ยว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 เอ้า ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วตัวกู มึง
เอาใหม่ไหม
โอ้โห